เราอยู่ใน Survival Camp ที่โรงเรียนเพลินพัฒนาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเวียนาจากชั้น เจ็ด ค่ะ
ผมชื่อนโมจากชั้นเจ็ดครับ
ขณะนี้เราอยู่ในช่วง Survival Camp ของช่วงชั้นมัธยมที่โรงเรียนเพลินพัฒนานะคะ
ซึ่งจะเป็นโอกาสที่ดีครับที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเอาตัวรอดในปัจจุบันครับ
เพราะช่วงหลังๆก็มักมีข่าวเกี่ยวกับสุนัขโจมตีผู้คนค่ะ
หรือว่าจะเป็นภัยทางไซเบอร์ที่หลอกดูดเงินเราครับ
หรืออาจจะเป็นภัยพิบัติหรือว่าเหตุไฟไหม้ค่ะ ที่เราต้องฝึกตัวเองให้สามารถรอดมาได้ค่ะ
เราไปดูบรรยากาศกันเลยครับ
อย่าวิ่ง อย่าจ้องตา ตะโกนออกไปด้วยเสียงหนักแน่นว่า ไป ป้องกันบริเวณคอและข้อมือของเรา เนื่องจากมีเส้นเลือดใหญ่ หากโดนกัดจะเกิดอันตรายถึงชีวิต หากจวนตัวให้ใช้ขาเตะ หากโดนกัดหรือมีแผลแล้ว ให้ล้างน้ำเปล่าหรือสบู่ทันที และรีบไปโรงพยาบาลค่ะ
วิธีการเอาชีวิตรอดในเหตุการณ์กราดยิง Active Shooter เมื่อไปสถานที่ต่างๆ ควรสังเกตคนรอบข้าง มองหาทางออกหรือทางออกฉุกเฉินไว้เสมอครับ หนี ซ่อน สู้ หนี ตั้งสติ มองหาเส้นทางหลบหนี ไปทิศทางตรงข้ามกับคนร้าย ทิ้งของที่ไม่จำเป็น ช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่สามารถช่วยได้ ซ่อน ให้พ้นสายตา โดยหลบหลังสิ่งของขนาดใหญ่และแข็งแรง ล็อกประตู หาสิ่งของมากีดขวาง ปิดไฟ ปิดเสียงมือถือ สู้ เมื่อไม่สามารถหนีหรือซ่อนตัวจากคนร้าย และคนร้ายกำลังเข้ามา ให้ร่วมกันสู้สุดกำลังเพื่อให้มีโอกาสรอด โดยการใช้การซุ่มโจมตี ใช้ทุกอย่างให้มาเป็นอาวุธ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับคุณครูที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดในการกราดยิงกับพวกเรานะครับ เดี๋ยวว่าเราจะมาสัมภาษณ์กันนะครับ ว่ามีความรู้สึกยังไงกับโรงเรียนเพลินของเราบ้างครับ
ในการฝึกครั้งนี้ก็นักเรียนทุกคนก็ให้ความร่วมมือที่ดีมากนะครับ แล้วก็ ผลการฝึกถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์
สิ่งที่หนูได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีการเอาตัวรอดจากเหตุการณ์กราดยิง แล้วก็วิธีการปฏิบัติตัวเมื่อได้ยินเสียงปืนค่ะ
ส่วนผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์กราดยิงเราควรทำอย่างไรให้เหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์ครับ แล้วก็ส่วนฉากที่ประทับใจที่สุดก็คือฉากที่ในห้องของผมโดนผู้ร้ายบุกครับ
ผู้เข้ารับการฝึกนักเรียนทุกคนนะครับเต็มสิบให้ สิบเอ็ดเลยนะครับน่ารักทุกคนแล้วก็ตั้งใจมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับโอกาสหน้าถ้ามีฝึกอีกก็ยินดีให้การสนับสนุนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับ Survival Camp ในครั้งนี้เราก็ไม่ได้รับความรู้เพียงแค่เรื่องวิธีการเอาตัวรอดจากเหตุการณ์กราดยิง หรือว่าภัยทางโลกออนไลน์นะคะ แต่ก็มีวิธีการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติ และการเรียนรู้วิธีการทำ ซี พี อาร์ เพื่อช่วยชีวิตของคนอื่นด้วยค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมพร้อมนักเรียนสำหรับเหตุการณ์ในอนาคตที่คาดไม่ถึงหรือว่าไม่ได้เตรียมการไว้ครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านที่สละเวลาแล้วก็สละทรัพยากรต่างๆ เพื่อมาให้ความรู้กับโรงเรียนเราครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองขอลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ